หงแดงลิเวอร์พูลพับทั้งเกมครับ แต่สุดท้ายเสมอกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์1-1 ด้วยการยิงไล่มาครับของหลุยส์ดิอาซทำให้การลุ้นแชมป์ปีนี้โอกาสยากขึ้นเรื่อยๆ ติดตามไฮไลท์ได้ที่นี่จ้า สบาย
BeeLamsingTV นำเสนอโดย Suzuki XL7 คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
www.beelamsingtv.com ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก นำทุกท่านนะครับมาที่สนามแอนฟิลด์โดย Online Station แล้วก็ทรูไอดีครับ เกมนี้บิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์ สเปอร์นั้นก็ลุ้นเช่นเดียวกันครับ กับการไปถ้วยใหญ่ของยุโรปครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยลุ้นแชมป์แน่นอนอยู่แล้ว ปัดออกมาครับฮูโกโยริส เกมนี้เนี่ย ผู้เล่นของสเปอร์นี่โอ้โหอยู่หลังบอลกัน10 คนแล้วครับ แล้วก็ดูเนี่ยมงไม่ดีนะครับนั่นแซชยอง แต่ว่า โยริสเนี่ยตามมาก่อนซาร่าได้นิดเดียวเท่านั้นเอง จากนั้นเป็นโอกาสของลิเวอร์พูลครับ ขึ้นมากันแล้วก็บรรดาพวกยักษ์ใหญ่ทั้งหลายอเล็กซานเดอร์โนครับเป็นคนเตะมุม โยนลูกนี้ควิดด้วยฟันไดครับแม่ควิดลูกนี้เต็มๆเลยนะครับเฟอร์จิลฟันไดแต่ว่าบอลมันไปชนคาน เนี่ยครับ แล้วจากนั้นลิเวอร์พูลเอากลับมาจนได้ครับ บอลอยู่ที่เทียโก้ให้มาครับที่ดิอาสจ่ายลูกนี้มาดิอาสแตะแล้วใส่ลูกนี้เลยครับ ติดเซฟอูโกโยริส แตะจังหวะเดียวเลยนะครับดิอาสดูครับ แตะหนึ่งทีเบิ้ลมาแล้วใส่เลยครับสเปอร์นี่รับกันแข็งแกร่งจริงๆ แล้วก็สวนขึ้นมา นานๆมาทีครับ ตอนนี้โซนมินไหลมาเข้าทางของปีแอร์เอมิลฮอยเบียกลูกนี้ชนเสาออก มีโต้ครับลูกนี้ซัดเข้าไปเหลี่ยมเนี่ยครับชนเสาออกในช่วงท้ายของครึ่งแรก แล้วก็เป็นจังหวะเดียวจริงๆครับลูกที่ลิเวอร์พูลเนี่ยผิดตำแหน่งแล้วก็สลับตำแหน่งกันอยู่ครับเทรนต์โรเบอร์สันเฮนโดครับสุดท้ายดูซ้ายครับซ้ายให้มาซยองเปิดไปให้กับซนฮึงมิน ผิดมุมนิดเดียวครับผิดองศาเสียประตูเลย นี่เป็นครั้งที่3นะครับที่ในช่วงการเสียประตูของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ที่กำลังเซตแนวรับนะครับ เซตแนวรับเนี่ยยังไม่เป็นขบวนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งเสียไปในเกมเจอกับซิตี้นะครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้สเปอร์นำแล้วนะครับ 1-0 ครับโดยซนฮึงมินไม่ถึง10นาทีคล็อปเซ็งครับว่าบอลเนี่ยบุกอยู่ข้างเดียวโอ้โหแล้วก็มาโดนแบบนี้จากนั้นลิเวอร์พูลลุยมาครับไม่ท้อใส่หน้า4มาแล้วหน้า3มันตีไม่ลงยิงลูกนี้ฉลับเข้าประตู มาแล้วครับหลุยส์ ดิอาซ ซัดลูกนี้มีฮันแลบครับดูอีกทีครับซัดเนี่ยแหละครับแม่มันแคนนอน โดนปลายเท้าครับเป็นทานคูเข้าไป 1-1 ครับ1-1ตอนนั้นในคล็อปเนี่ยปั๊มเลยครับสะใจเหลืออีกประมาณ15นาทีแต่ทำไม่ได้นะครับหมดเวลาครับเสมอกัน 1-1
We force the 1-1,
ภายหลังการแข่งขันนะครับเยอร์เก้น
fine,
คล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลก็บอกว่า
and kept going without letting them having counter-attacks, which they're only here for.
เกมในนัด นี้เนี่ยทำให้ โอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยยากขึ้นนะ ครับแม้ว่า
And so it was,
จะขึ้นนำจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่ง ก็ตามนะครับ
it's of course now not easy to take, but
เขาบอกว่าผมไม่ได้ผิดหวังอย่างที่ หลาย คนคิดนะครับ
we take that. It's always clear
มันยังมีเกม ให้สู้กันอีก
something like this could happen,
เราจะสู้เพื่อมันเ พียงแต่ผมอยากจะ
clear, and the game tonight was not unlikely to be the game.
นั่งตรงนี้นะครับ แล้วบอกว่าซิตี้จะเสียแต้มนะเหรอผมยังมองไม่เห็นครับแล้วก็
With all respect to all the other opponents, because now already in 3 days we play Aston Villa, which makes it difficult as well, and stay there and
นึกภาพมันไม่ออกจริงๆนะ ครับ เขาบอกว่าในยุทธวิธีการ เล่นในวันนี้เนี่ยคล็อปบอกเขาไม่ชอบ
with the atmosphere and all these kind of things.
ฟุตบอล ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่นั่นเป็นปัญหาส่วนตัวของผมครับเนื่องจากผมคิดว่า
But we are obviously disappointed,
สเปอร์คือพวกระดับโลกนะครับ
but I'm really proud of the
และผมคิดว่าพวกเขาน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เพื่อเกมนี้ที่พวกเขาต้องการคะแนนเหมือนกันนะครับ
mentality we showed, because for
เพราะว่าพวกเขามี กองหน้าระดับ
the time we are doing this now already,
world class แล้วก็ได้พักมาเต็มๆ
it's incredible how the boys were.
การเล่นโต้กลับน่า กลัวครับแล้วก็
Counter press was completely different level tonight.
มา เอาแต้มจากพวกเราไปได้นะครับ
It was unbelievable.
เขา บอกว่าอย่าง
This is if you ask coaches all over the world, they say, okay, come on, by the way,
แรกและสำคัญ ที่สุดนะครับ เรา ควรเลิกทำตัวแบบนี้นะครับ
we want to do counter press from now on. Watch this game. It was unbelievable.
มันเหมือนอยู่ในงานศพเลยครับพวกเราสงบกันเกินไปแล้วก็เศร้า
But
เกินไปครับ
we face an opponent who is there for
ผมไม่ได้พูดแบบนั้นกับพวกเด็กๆนะครับแต่
counter-attacks and fully to prepare.
ว่าผมอารมณ์เสีย นิดหน่อยที่ได้เห็นแบบนั้น
We accept that, and so
เราควรจะ ดีใจที่เราได้แต้มนะครับแม้เราจะรับรู้ได้กับ
it's a draw. We will push forward.
สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
Amazing energy in that first 45 minutes.
นะครับ มันเป็นเกมที่ ยากครับแต่ผม
They couldn't get out of their own third
ก็แฮปปี้กับผล งานของเด็กๆในการเจอกับทีมระดับท็อป
because of the counter pressing. Did that in the end, the energy
ที่ต้องไล่ล่าโควต้า
take?
พื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก
I didn't see any
นะครับ
player tired. That's not, we are not that.
คล็อปป์ก็บอกว่ามันไม่ใช่ผลการแข่งขันที่เราต้องการ
Yes, you lose always
แต่นี่คือฟอร์มการเล่นที่ผมต้องการนะ
what is it, precision. And or you're not as precise anymore in the end of the game.
ครับก็ ชัดเจนว่า คล็อปป์ก็เห็นเหมือนกันนะ
That's always the same.
ครับเห็นคล้ายๆกับแฟนฟุตบอลทั่วไปว่าเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย
You better score early <laughs> because in the end it's a bit,
โอ้โหเล่นได้ค่อนข้าง
it could be a bit rusty. But
ดุดันมากนะครับแต่ปิดไม่ลงนะครับ
I saw a team, we still caused them problems, like players
คล็อปป์ก็บอกว่า
there in the dressing room, but we are disappointed they are done
ผมก็โอเคนะ <laughs> ในห้องแต่งตัวของ เรามันอาจจะไม่โอเคเอานะ
for the moment. So because it was incredibly
มันยังมี เกม อื่นๆรอพวกเราอยู่อีก
intense to players tonight, to defenders, how they defended us.
สำหรับในเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะครับด้วยการมี 83 คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยประตูได้เสียดีกว่า 1 ประตูแต่แข่งมากกว่า 1 นัดว่าซิตี้นั้นจะลงเล่นกับนิวคาสเซิลในคืนวันอาทิตย์นี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งลุ้นกันต่อครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษในฤดูกาลนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะจ๊ะที่ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> กลับมาดูอีกนะจ๊ะสวัสดีจ้า <laughs> เสมอบ้างเซ่จะเอาชนะอย่างเดียวได้ไงอ่ะบอลไม่ได้มาเก็บ <laughs>
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID